สวัสดีครับ รีวิวรถยนต์ Chrysler Valiant ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม นะครับ คันนี้เป็นเครื่อง แอล ดี ยี่สิบแปด นะครับ ห้องเครื่องใหญ่มากนะครับ นี่คือ Chrysler Valiant ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม นะครับ เดี๋ยวพาเดินชมดูรอบคันนะครับ เป็นรถคันใหญ่เลยนะครับ ยาวเกือบ ห้า เมตรนะครับ สี่เมตรแปดสิบ นะครับ คันนี้ได้ล้อเดิม ฝาครอบล้อเดิมครบเลยนะครับ ระบบไฟติดครบทุกดวงนะครับ รถเอกสารภาษีครบไม่ขาดต่อนะครับ โอนได้นะครับ ทะเบียนแท้นะครับ เครื่องยนต์ แอล ดี ยี่สิบแปด ลงเล่มเรียบร้อยนะครับ คันใหญ่แต่ขับง่ายขับสบายครับ รถยังเป็นสเปคเดิมนะครับ ยังไม่ได้โหลดนะครับ ยางก็ยังเป็นยางเดิมนะครับ ภายในนะฮะ คอนโซลเดิมพวงมาลัยเดิมนะครับ แผงประตูเดิมเป็นแบบนี้นะครับ งานดีนะครับ เบาะหนังเดิมเก่าหน่อยนะครับ สีซีดตามเวลานะครับ ผ้าหลังคายังเป็นผ้าเดิมอยู่นะครับ บังแดดที่หายไปมีอยู่นะครับ ขับทางไกลได้สบายนะครับ แอร์มีนะครับ ต้องเผาหัวสักครู่นะครับ เปิดกุญแจทิ้งไว้เดี๋ยวจะได้ยินเสียงดังแต๊กก็สตาร์ทได้นะครับ แต่เดิมคันนี้เป็นเกียร์คอนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ได้เป็นเกียร์คอแล้วนะครับ วิทยุแบบนี้ยังมีอยู่ติดรถอยู่นะครับ ติดแล้วนะฮะ ขับไกลได้นะครับ รถมีห้าเกียร์นะครับ ผมทดสอบขับมาจากจังหวัดพิจิตรนะครับ ปกติดีนะครับทำความเร็วได้ร่วมๆร้อยนะครับ ที่ลองขับมา เก้าสิบ ร้อยนี่ปกติดีนะครับ ความร้อนปกตินะครับ เดินทางไกลได้เลย รถยนต์วาแลนซ์ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม เริ่มหายากขึ้นทุกวันแล้วนะครับ ถ้าชอบติดต่อได้นะครับถ้าชอบติดต่อได้นะครับ รถยนต์ Chrysler Valiant ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม คันนี้ สวัสดีครับ